สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel มาดามณัชญ์คนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ มาดูนะคะว่า ชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุน ผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มิถุนาถึง สิบห้า กรกฎาคมในช่วงเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มูอย่างไรชาวราศีมิถุนถึงจะเฮงถึงจะปัง มาดูนะคะว่าอันนี้มาดามยังไม่ได้พยากรณ์ทั่วโดยดวงโดยรวมทั่วไป เราจะมาดูเรื่องมูกัน เพราะว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้เป็นปีใหม่ไทย ย่างเข้าปีมังกรเต็มตัว หลังวันที่สิบ เออเริ่มตั้งแต่ สิบห้า เมษาไป ก็เป็นปีมังกรเต็มตัวกันแล้ว มาดูว่าชาวราศีมิถุนจะมูอย่างไรให้ชีวิตเฮงชีวิตปัง ก่อนอื่นมาดูกันก่อนนะคะว่าชาวราศีมิถุนจะมีอะไรเกิดขึ้นในช่วงเอ่ออะไรที่มันจะติดขัด หรือมีอะไรที่ต้องระมัดระวังในช่วงเดือนเมษายน มาดามขออนุญาตชาวราศีมิถุนทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณนะคะ อืม ชาวราศีมิถุนนะ ในช่วงของเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด นี้ ทั้งชาวราศีมิถุนและลัคนามิถุน เป็นช่วงของการมีเสน่ห์ นะคะ เป็นช่วงของดวงนาลีอุปถัมภ์ เป็นช่วงของเรื่องด้านหน้าที่การงานนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้ ใครที่ทำงานประจำ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว ก็มีเกณฑ์ของการที่อาจจะมีการเซ็นสัญญาหรือมีการตกลงเจรจา หรือใครที่ไปยื่นโปรเจกต์อะไรไว้ มีเกณฑ์ของการที่จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากเพศ เพศหญิง ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่กว่า ที่มีศักยภาพเหนือคุณ ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงชาวราศีมิถุนที่เป็นผู้ชายนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม คำว่าดวงนารีอุปถัมภ์ ผู้หญิงที่มีศักยภาพเหนือคุณ อย่างเช่น ถ้าอายุน้อยกว่าแต่เขาเป็นเจ้านายคุณล่ะ เขาก็สนับสนุนคุณได้ หรือบางคนก็อาจจะต้องอยู่ใกล้ชิดกับคนที่ วัยวุฒิมากกว่าเรา แล้วก็มี เออเขาเรียกว่า มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่เหนือเรา หรือมีฐานะที่ดีกว่าเรา เขาจะสนับสนุนเราได้ ดังนั้นเรามาใช้บัตรกรรมการในการช่วยเสริมดวง มาดูนะคะว่าที่ขึ้น สามสิบ ขึ้น ห้าสี่ และขึ้น หกสิบ นี้จะหมายถึงเรื่องใด แล้วเดี๋ยวเราใช้บัตรกรรมการในการช่วยเสริม บอกชาวราศีมิถุนว่าเราต้องระวังเรื่องใด และเรื่องใดจะทำให้คุณเฮงคุณปัง ถ้าไปเสริมแบบไหนถึงจะดีนะคะ มาดูนะ ขออนุญาตชาวราศีมิถุนทุกท่าน ลัคนามิถุนทุกท่านนะคะ บัตรกรรมการใบแรกได้ใบที่ ได้ใบที่หกนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดกัน ขอให้เปิดครบสามใบก่อนนะ บัตรกรรมการใบที่สองใบได้ใบที่ยี่สิบสาม ใบที่สามได้ใบที่ยี่สิบเก้า อ่า สำหรับผู้ที่เกิดราศีมิถุนเขาบอกว่าให้สวดพระคาถาประจำวันพฤหัสบดีสิบเก้าจบจริงๆพระคาถาประจำวันพฤหัสบดีไม่ได้ยาวสั้นๆสวดสิบเก้าจบในวันอาทิตย์นะคะ ในวันอาทิตย์ เอ่อสวดสิบเก้าจบวันอาทิตย์เกี่ยวเสริมเกี่ยวกับเรื่องอะไร เสริมเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ ชื่ออำนาจวาสนาบารมีชื่อเสียงต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะใครที่ทำงานที่ต้องใช้เกี่ยวกับด้านชื่อเสียงใครที่ทำงานที่เป็นหัวหน้างานต้องมีอำนาจมีวาสนามีบารมีถึงจะควบคุมลูกน้องได้ควรที่จะต้องทำควรที่จะต้องสวดคาถาพระคาถาประจำวันพฤหัสบดีโดยเฉพาะใครที่ทำอาชีพด้านการเป็นครูบาอาจารย์เรามีลูกศิษย์ เราจะได้ปกครองลูกศิษย์ได้ อย่างชนิดที่ว่า ลูกศิษย์เชื่อฟังเรานะคะผู้ปกครอง เชื่อถือเรา ว่าเอ้ยดูมีอำนาจดูมีบารมีดูเป็นคนน่าเชื่อถือน่าศรัทธาสวดพระคาถาประจำวันพฤหัสบดีเกี่ยวกับด้านครูบาอาจารย์เพราะฉะนั้น เกี่ยวกับคำว่าครูบาอาจารย์ด้วยเกี่ยวกับดวงผู้ใหญ่ด้วยคำว่าอำนาจวาสนาบารมีในที่นี้ทำให้ผู้ใหญ่มองเห็นบารมีของคุณมองเห็นความมีวาสนาของคุณอาจจะช่วยส่งเสริมผลักดันให้คุณได้มีอำนาจได้ได้หน้าหน้าที่การงานให้คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้ เขาเรียกว่าได้มีโอกาสดีๆเข้ามาใบต่อมา สวดพระคาถาประจำวันอังคารอืม ในวัน ในวันอังคารแปดจบนะคะแสดงว่าเกี่ยวกับด้านการงานจริงๆเลยนะสำหรับผู้ที่เกิดราศี ราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนสวดพระคาถาประจำวันอังคารแปดจบในวันอังคาร อ๋อขออภัยนะคะเอาใบแรกก่อนยังบอกไม่หมดสวดพระคาถาประจำวันพฤหัสบดีสิบเก้าจบในวันอาทิตย์ในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีแต่ถ้าจะให้เฮงและให้ปังจริงๆคุณควรสวดในช่วง สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเพราะว่าเข็มยาวจะไปอยู่ตรงเลขเก้านะมันจะได้ก้าวหน้า ถึง สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีจะส่งเสริมให้สิ่งที่เราทำ มีอำนาจมีวาสนามีบารมีมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะมีคนเชื่อถือมีคนศรัทธาในตัวคุณมากยิ่งขึ้นมีคนคอยช่วยเหลือคอยผลักดันผู้หลักผู้ใหญ่รักเราโดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงจะคอยผลักดันคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามในที่นี้ดวงคุณนาลีอุปถัมภ์เพราะฉะนั้นผู้หลักผู้ใหญ่จะส่งเสริมสนับสนุนคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยตามคุ้มครองคุณอยู่ด้วยส่วนสวดพระคาถาประจำวันอังคารในวันอังคารแปดจบในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถ้าจะให้เฮงถ้าจะให้ดีสวดในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีหรือ เจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นไปได้ อันแรกสวดวันพฤหัสเริ่มตั้งแต่หนึ่งเมษาวันไหนที่เอ้ยพระคาถาประจำวันพฤหัสสวดวันอาทิตย์อาทิตย์แรกของเดือนเมษาคุณควรสวดเลย อังคารแรกของเดือนเมษาคุณควรสวดเลยสวดเสร็จแล้ว นั่งสมาธิสิบนาทีถึงยี่สิบนาทีก็ได้ ถวายผลบุญให้กับพระประจำวันเกิดเราถวายผลบุญให้กับ ดาวพฤหัสบดีดาวผู้ใหญ่ นะคะที่จะมาคอยช่วยเหลือผลักดันเราโซ เอ่อ แล้วก็อุทิศ ไม่ใช่ ถวายผลบุญสิถวายผลบุญให้กับดาวพฤหัสบดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองตัวเราดาวอังคารที่จะเสริมเราด้านหน้าที่การงานและดาวประจำวันเกิดของเราแล้วค่อยอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ เมื่อเสร็จแล้วใบสุดท้ายเขาบอกว่าให้ไปกราบไหว้พระประธานในโบสถ์วัดไหนก็ได้ที่ใกล้บ้านคุณนะคะ ใบสองเก้าเนี่ยคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำคุณอยู่นะคะเพราะนั้นให้ไปกราบไหว้พระประธานในโบสถ์ในวันอังคารในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีแต่ถ้าจะให้ดีให้เริ่มต้นไหว้ในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีไหว้แล้วนั่งสมาธิในโบสถ์สักห้านาทีก็ได้นะคะแล้วถวายผลบุญให้กับพระประจำวันเกิดของตัวเรานะคะ แล้วก็ให้กับ พระประจำพระประจำวันอังคารพระประจำวันพฤหัสบดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองปกปักรักษาตัวเรานะคะแล้วก็กลับมาบ้านกรวดน้ำหยาดน้ำลงดินอธิษฐานเอ่อ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เออไม่ใช่หยาดน้ำลงดินฝากพระแม่ธรณีบอกกับพระแม่ธรณีด้วยว่าสิ่งใดที่ลูกได้เคยล่วงเกินต่อเจ้ากรรมนายเวรวันนี้ ลูกได้ อ่ะสวดพระคาถาประจำวันนี้ สวดพระคาถาเอ่อไปไหว้พระ พระประจำเอ่อพระประธานที่โบสถ์และทำบุญใดไปบ้างก็ขอให้ผลบุญนี้ไปถึงเจ้ากรรมนายเวรขอให้เจ้ากรรมนายเวรโปรดรับส่วนบุญที่ลูกอุทิศให้ไปนี้แล้วอโหสิกรรมให้กับลูกและก็ตัวเราก็อโหสิกรรมให้กับคนที่ล่วงเกินเรากล่าวอโหสิกรรมจากใจจริงนะคะแล้วผลบุญมันจะสะท้อนกลับมาหาเราจาก จากความจริงใจของเรา ในช่วงของ เดือนเมษายนนี้ผู้ที่เกิด ราศีมิถุนและลัคนามิถุนมีปัญหาติดขัดเรื่องด้านหน้าที่การงานเกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีมีคนคอยบั่นทอนอยู่นะคะเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่เราทำอันเนี้ยจะส่งผลทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านเมตตาเราอยู่คอยช่วยเหลือคอยผลักดันเราอยู่เขาจะมองเห็นความสำคัญของเราเขาจะมองเห็นว่าบางทีกำลังมีจังหวะดีๆที่กำลังจะเข้ามาด้วยโดมิโนบอกว่าเรื่องงานของคุณกำลังจะมีจังหวะดีๆมีงานท้าทายความสามารถกำลังจะเข้ามาหาคุณในช่วงเดือนเมษายนนี้เป็นช่วงของการที่เรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่กำลังมองอยู่กำลังมีการพูดคุยกันอยู่นะคะห้าเก้าบอกถึงผู้หลักผู้ใหญ่อาจที่เขากำลังจะพูดคุยกันในสายงานและอาจที่จะกำลังจะมีการพูดคุยกับคุณ หมายถึงเรื่องการเดินทางไปต่างประเทศได้ด้วยนะอาจจะ มีตัวเลือกหลายคนในช่วงนี้แต่เมื่อเราสวดพระคาถาเหล่านี้แล้วตัวเลือกที่สำคัญเป็นอันดับหนึ่ง อาจจะกลายเป็นคุณนะคะใครที่ทำงานที่มี มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่า กำลังแข่งขันกันว่าใครจะได้ไปต่างประเทศจะได้เป็นตัวแทนไปต่างประเทศคุณติดอยู่หนึ่งในนั้น คุณก็อาจจะมีการหวั่นไหวอยู่ในใจว่าเอ๊ะแล้วเราจะได้ไหมในที่นี้บอกแล้วว่าทำในสามหัวข้อที่มาดามบอกมาดามไม่ได้เป็นคนบอกว่าให้คุณโอนเงินมานะเดี๋ยวมาดามจะนั่งสวดมนต์แทนให้นะซึ่งก็ไม่รู้เลยว่าจะสวดให้เราจริงหรือเปล่าอันนี้เราทำด้วยตัวเราอะไรก็ตามที่ทำด้วยตัวเราเองเป็นการที่ต้องใช้ความพยายามของตัวเราบางคนขี้เกียจสวดมนต์แต่ในเมื่อเราอยากได้ดี การสวดมนต์ทำไมถึงได้กุศลแรงกว่าการใส่บาตรใส่บาตรเราเดินไปตลาดตื่นขึ้นมาเราไปซื้อเขาแล้วเราก็ใส่บาตรแค่นั้นจบแล้วแต่การสวดมนต์คือการที่เราต้องเสียสละเวลาของเราไปนั่งสวดมนต์นั่นคือความตั้งใจจริงในการที่จะทำเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะได้รับมันจะได้รับเต็มที่มากกว่าเราไปซื้อของทำบุญใส่บาตรซะอีกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราสวดมนต์เสร็จแล้วเรานั่งสมาธินั่นหมายถึงการที่เรียกว่าเราเจริญภาวนาด้วยเรา นั่งสมาธิด้วยสติเราก็จะมาเวลาที่มันมีอะไรมากระทบเรา เรานั่งสมาธิทำให้เรานิ่ง พอเรานิ่งเป็นเราจะฉุกคิดได้ว่าอะไรที่ควรชน อะไรที่ไม่ควรชน อะไรที่ควรปะทะ หรืออะไรที่ไม่ควรปะทะ บางอย่างที่ทำไมถึงควรปะทะ อ้าวไหนมาดามบอกให้เป็นคนใจเย็น ไม่ไม่เอ่อไม่ถือโทษโกรธใคร บางอย่างถ้าไม่ปะทะเลย เขาก็หยามใจ ย่ามใจไม่ใช่หยามใจ ย่ามใจคิดว่าเรากลัว แต่การปะทะไม่ใช่ปะทะแบบไม่มีสติ การปะทะปะทะแบบมีสติคือปะทะยังไงล่ะ ที่ไม่ให้เราเป็นฝ่ายเสีย นั่นแหละ พอเรานั่งสมาธิเราจะคิดเป็น เราจะมีสติมากยิ่งขึ้น ศูนย์หก ของโดมิโนบอกถึงการที่เรียกว่าการรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนของเรา จะส่งผลทำให้มีคนคอยช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนคุณอยู่ลับๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีเกณฑ์ที่จะอยากไปเรียนต่อต่างประเทศก็จะได้ไป อยากไปดูงานต่างประเทศก็จะได้ไป อยากไปทำงานต่างประเทศก็จะได้ไป แต่พยายามทำสามหัวข้อนี้ให้ได้ภายในเดือนเมษายนนี้ ทุกอย่างมันก็จะราบรื่น มันก็จะฉลุยมากยิ่งขึ้น ใครที่อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใครที่เชื่อก็ทำตาม ใครที่ไม่เชื่อไม่ต้องทำก็ได้นะคะ มาดามไม่ได้บังคับให้ใครต้องมาทำตาม ในสิ่งที่มาดามบอก เพียงแต่ว่าเป็นข้อแนะนำ ไม่ได้ไปหลอกลวงใคร แล้วก็ไม่ได้ไปขอให้ใครโอนเงินมาให้ เพียงแค่ว่าถ้าคุณรู้สึกว่ามันดี แล้วคุณทำ แล้วคุณรู้สึก แล้วคุณดีอย่างที่ทำ คุณก็บอกต่อด้วยการแชร์ออกไป เพื่อที่จะได้เป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น แล้วก็เป็นค่าครูให้กับมาดามด้วย ใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม หรือใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดว่า เอ๊ะ อันนี้มันเป็นการดูแบบโดยรวม ฉันอยากจะรู้ดวงจริงๆของฉันเลยว่าเป็นอย่างไร ไปที่ Facebook ของมาดามค่ะ ชื่อมาดามณัชญ์ คนอ่านดวง ชื่อ เอ่อ ชื่อ Facebook เป็นภาษาไทยนะคะ ทัก inbox ไปค่ะ บอกว่ามาจากเฟซ เอ่อ มาจาก YouTube สนใจดูดวงส่วนตัว ดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะ ไปสอบถามรายละเอียดค่าครูกับมาดามได้ใน ใน inbox นะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ